はい、どうも皆さんこんにちは。僕はスイナクリミロート大学からの日本語学科チョロティットパオバンと申します。
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์แลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยญี่ปุ่นเป็นเวลาหนึ่งปี ในระหว่างแลกเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ ผมไปทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง ไปชมกันได้เลย โดยมหาวิทยาลัยที่ผมไปแลกเปลี่ยนคือมหาวิทยาลัยโตโย ตั้งอยู่ที่โตเกียว ซึ่งมหาวิทยาลัยโตโยนั้นมีทั้งหมด สี่ แคมปัส โดยฮาคุซังกับอาคาเมเนะไดแคมปัสจะตั้งอยู่ที่โตเกียว และคาวาโกเอะกับอาซากะแคมปัสจะตั้งอยู่ที่จังหวัดไซตามะ ซึ่งผมได้ไปเรียนที่ฮาคุซังแคมปัสที่ตั้งอยู่ที่โตเกียว โดยคณะที่ไปเรียนคือบุนคาคุบุหรือก็คือคณะอักษรศาสตร์ วิชาส่วนใหญ่ที่โรงเรียนจะเป็นวิชาภาษาญี่ปุ่นระดับสูง และวิชาภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ เพราะเป็นวิชาที่สามารถเอาไปใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นตอนไปฝึกงานหรือทำงานจริงๆ แล้วทีแรกผมคิดว่าวิชานี้จะยาก แต่อาจารย์ที่สอนก็มีวิธีการสอนอธิบายเนื้อหาที่เข้าใจยากๆ ด้วยการใช้คำพูดง่ายๆ จนทำให้เราเข้าใจ กลายเป็นว่าวิชานี้ง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ในด้านของชีวิตความเป็นอยู่ ผมอาศัยอยู่ที่หอพักชื่อ iHouse เป็นของทางมหาวิทยาลัย จากหอพักใช้เวลาเดินทางไปมหาวิทยาลัยประมาณ สามสิบ นาที โดยทางหอพักก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีตั้งแต่จุดนั่งเล่น ห้องเรียน ห้องครัว และมีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถใช้ทำกิจกรรมต่างๆได้ เช่นตีปิงปองหรือซ้อมเต้น นอกจากนั้นทางหอพักก็มีโรงอาหารที่จะมีข้าวเช้าและข้าวเย็นให้กินในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์อีกด้วย สำหรับคนที่อยู่ iHouse นี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีกิจกรรมอะไรทำ เพราะทางหอพักก็มีกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่น งานเลี้ยงต้อนรับในวันเปิดเทอม ที่จัดขึ้นโดย อาร์ เอ หรือเรียกว่าผู้ช่วยหอพักที่เป็นนักศึกษาเหมือนกัน เปิดโอกาสให้ทุกๆคนในหอพักได้มาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ทำความรู้จักกัน ตามช่วงเทศกาลต่างๆก็มีกิจกรรมด้วยเช่นกัน อย่างช่วงฮาโลวีนหรือคริสต์มาสก็มีปาร์ตี้ของแต่ละช่วงเทศกาล อย่างเช่นในช่วงคริสต์มาสก็มีการแลกของขวัญกันและเล่นบิงโก บางทีเพื่อนๆในหอพักก็ชวนกันออกไปเที่ยวข้างนอก อย่างที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือการได้ไปเที่ยวดิสนีย์ซีกับเพื่อนๆ ในส่วนของกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยจัดนั้น หลักๆก็จะมีงานบุงกะไซ หรือที่ภาษาไทยเรียกว่างานประจำปีนั่นเอง ซึ่งไม่ว่าใครก็สามารถเข้าร่วมงานประจำปีได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัย งานประจำปีของที่นี่ก็จะเปิดโอกาสให้ชมรมมาออกบูธ ทำกิจกรรม หรือขายอาหารต่างๆ นอกจากนี้ถ้าทีมกีฬาของทางมหาวิทยาลัยมีไปแข่งกีฬา นักศึกษาของมหาวิทยาลัยก็จะสามารถไปชมการแข่งได้แบบฟรีๆ ซึ่งโดยปกติแล้วจะต้องซื้อตั๋วเพื่อเข้าไปชมการแข่งขัน ทางมหาวิทยาลัยโตโยนั้นก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาต่างชาติได้ไปฝึกงานตามที่ต่างๆ ในระหว่างฝึกงานทางมหาวิทยาลัยก็ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง ค่ากิน ค่าที่พักระหว่างฝึกงาน โดยผมได้รับการคัดเลือกให้ไปฝึกงานที่โรงแรมมูริออตจังหวัดชิโซกะเป็นเวลาหนึ่งเดือน ก่อนจะเริ่มฝึกงานจริงก็มีการ training ก่อน เช่น ฝึกวิธีการพูดต้อนรับแขก ท่าทางการเดิน วิธีการแต่งตัวของพนักงานโรงแรม ซึ่งผมได้ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรม งานหลักๆ ก็คือการเช็คอิน เช็คเอาท์ แนะนำสถานที่ต่างๆ ภายในโรงแรม ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น วัฒนธรรมการบริการ การทำงานร่วมกันกับคนญี่ปุ่น ได้รู้ว่าคนญี่ปุ่นนั้นทำงานกันอย่างมีแบบแผนกันมาก ๆ และนอกจากการฝึกงาน ผมก็ได้ลองไปทำงานพาร์ทไทม์ดูด้วย เป็นร้านขายของปลอดภาษี โดยงานหลักๆ ก็คือแคชเชียร์กับเดินเติมของในชั้น และเนื่องจากเป็นร้านขายของปลอดภาษี ชาวต่างชาติเลยมาซื้อของที่นี่กันเยอะมากๆ บางทีก็ได้ล่ามช่วยเหลือลูกค้าอีกด้วย ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีได้ลองอะไรใหม่ๆ และในวันสุดท้ายที่ผมทำงานก็ได้รับประกาศนียบัตรรับรองการทำงานพิเศษอีกด้วย และในระหว่างที่แลกเปลี่ยนผมก็ได้ไปเที่ยวหลาย ๆ ที่มา ได้ลองไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่เกียวโต ดูดอกไม้ไฟที่ไซตามะ ไปเที่ยวทะเลที่คานากาวะ แต่ที่ที่ที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คงจะเป็นสวนสนุก ไม่ว่าจะเป็นดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์ซี และ Universal Studio Japan ที่ชอบสวนสนุกเนี่ยก็เพราะว่าเครื่องเล่นมันสนุกดี เวลาไปทีไรก็รู้สึกได้ปลดปล่อยความเครียด ได้รับพลังงานบวกจากคนรอบๆข้างตลอดเวลา และช่วงที่ใกล้จะจบโครงการแลกเปลี่ยน ทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีพิธีสำเร็จการศึกษาให้กับนักเรียนต่างชาติทุกๆ คนด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจในการที่จะไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่น หรือมีความสนใจในด้านของวัฒนธรรม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมีประสบการณ์ดีๆ จากการไปแลกเปลี่ยน ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ